สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
อ่าจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับคงกับข้าวแล้วจ้ะนี่วันนี้น้องแนนจะเสนอเมนูอะไรน้อนี่
แกงเห็ดรวมจ้ะนี่
วันนี้น้องแนนไปหาเห็ดได้เด้อจ้ะนี่ก็เลยจะมาแกงแกงแบบใส่น้ำใบยะนางนี่แหละจ้ะนี่ เดี๋ยวดูสูตรการแกงของน้องแนนนะจ๊ะว่าจะใส่อะไรเดิม
อันนี้ก็เป็น พริกขี้หนูตำกับกระเทียมกับหัวหอมแล้วก็ตะไคร้ด้วยจ้ะนี่ กับใบมะกรูดจ้ะ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดใส่เลยจ้ะนี่
เห็ดนี่ก็จะมีเห็ดผึ้งหวานเห็ดตะไคร้ เห็ดแป้งด้วยจ้ะ แม่ไปหามาได้บัดนี้
เห็ดละโงก ได้หนึ่งดอก
จ้ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวจ้ะ
นี่น้องแนนจะปรุงเครื่องไปเลยเด้อจ้ะนี่
ก็ น้ำปลาร้าจ้ะ
เริ่มค่ำยุงก็เริ่มมาอีกแล้วโอ้
เกลือจ้ะ จ้าแล้วปิดฝาไว้ให้เดือดนะจ้ะ
สูตรก็จะมีแค่นี้นะจ๊ะมีอะไรดอกก็รอให้เดือดแล้วก็รอให้สุกแค่นั้นแหละจ้า แกงเห็ดน้องแนนก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่ ตาแซ่บ
อืมเดี๋ยวนี้ชิมเลย
น้องแนนขออนุญาตชิมก่อนเด้อจ้ะ
ดีแล้วใส่ ใบผักเลยจ้ะนี่เป็นผักชะอมกับใบโหระพานะจ้ะนี่
แกงเปรอะเห็ดรวมนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ยังมีเห็ดมีอะไรให้ได้หาได้ทำได้แกงได้กินกันอยู่นะจ๊ะนี่ เป็นเมนูเห็ด เดี๋ยวไปหามาได้นะเดี๋ยวจะ
จ้าเสร็จแล้วจ้ะนี่ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
อาจารย์นี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อนี่วันนี้
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้จะมีเมนูอะไรเด้งน้อนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ
คนแก๊งก็แนะนำเลยค่ะ
เนี่ยถ้าหนู แกงเห็ด
ต้มปลาค่ะ
สายต้มปลาค่ะ
ไหน
เอ้ย
<laughs>
ปลาทอดค่ะ
โอ้ตัวแรกกับพิษแล้ ว
ผักต้ม
ผักต้มค่ะแกงเห็ดรวมค่ะ
เออ
น้ำพริกค่ะมากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
เออมาจ้ะมากินต้มปลากับน้องแก้มเด้อนี่จ้ะ นะ
กินกินต้มปลากาแฟกับหนูนะคะบอกไง
ไม่มีท่าอะไรเลยต้มเห็ด
กินกินกินปลากินไอ้
นะ
สวัสดีจ้ามาจะมากินข้าวกับพี่โยเด้อนี่
นี่ก็เฮ็ดนี่ กินต้มผักก็เฮ็ดนี่
วันนี้ก็มีปลาทอดเหมือนเดิมเพราะว่าพ่อน้องแก่ไปหามาได้จ้ะ ช่วงนี้ทำไมปลามีแต่ตัวใหญ่ๆได้
มาเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันจ้ะ
เห็นกระบวนอยู่ป้ากำลังเขาก็มีงานเลย
มันจะงามๆ
อุ๊ ปลาอะไรให้เพาะ
อืม ไม่ได้พี่โยมีธุระไปไปพรุ่งนี้ไม่งั้นไปหาตกปลาแทนจักหน่อย
อดตกปลาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อก็ต้องไปตัดอ้อย
อืม อืม
น้องแก้มไปตกแทนไหมล่ะ
ต้มเผ็ดก็แซ่บดีจัง
ตกตกไม่ เอาเอาปลาขึ้นมาบนบกเป็นแต่ว่าตกไม่เป็น
มันทำไมไม่ดูพอแล้วว่าพอตกแบบนั้น
พอตกแล้วพอก็เร็วมากวืบเลย
หนูไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันแต่ตอนเอาปลาขึ้นได้เอาเป็น
ผักต้มก็จะมีผักบวบกับดอกแคด้วยจ้ะ
นี่ ดึง ยายดึงกระตุกแล้วก็หมุนหมุนหมุนมา
ทำไมไม่ตุกหนูก็เคยตุกอยู่ที่นี่แต่ก็
พอหมุนแต่ไม่เคยเสียง
ก็เจอปลาตัวใหญ่อย่างนี้หนูจะสู้แรงมันได้ไหม
มันดิ้นดุบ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 
ได้ มันก็มันก็
หนูกับเวียง
ไหนถ่ายตกเบ็ดเป็นแบบไหน ถ่ายถ่าย อ่ะถ่ายหมุนอ่ะหมุน โยกไหม
<laughs> แม่เนี่ยตกไปเป็นเลย
จืดไหมน้องแกง
อืม
แกงเห็ดจืด
ไม่เจอ กินเมื่อไหร่กินก่อนเถอะ
เออ
แม่ไปกินอะไรมาหรือเปล่า
อืม
สงสัย
ปืด ปืด ปืดจะแบบปากปากฟาดแล้วปืดปืด มาจ้ามาจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อนี่ แซ่บแซ่บมะลิก็ กินแต่ข้าวเดึงไม่กินเดึงเลยจ้ะบางทีบางวันก็ไม่หิวมันท้องมันมันก็มันไม่ค่อยดี ช่วงนี้พึ่งยาธาตุอะจ้ะ
ปลาเรายกมาเป็นตัวเลยอ้าว
ตัวมันเป็นฝาดฝาดไงก็ไม่รู้กินในปากเจ้าของอ่ะ
ปลาขาดหายไปไหนแล้ว
นี่หางหางนี่เอาหางไหม
มันกินอะไรก็ฝาดเมื่อ
เอาหางไหม
กรอบกรอบจริง
ขอชิมหน่อย มันกรอบ
กรอบจนแบบ
กบจริงวิ่งสู้ฟัด
กินได้ทั้งกลางเลยเนี่ย
เอา ไม่ล่ะ ไม่อยากมาใช่ไหมนี่
อืม น่าได้จัน เฮ็ดก็กำลังออกดีน้องแน่ก็ต้องถึงเวลาไปตัดอ้อยอีกแหละจ้ะ
ใครไปหามา
ฝนหยุดหลายวันแล้วป้า เจ้าของป่าอ้อยเลยโทรมาให้น้องแน่ไปตัดอ้อยแล้ว อืม แกงเผ็ดแกงแบบนี้อร่อยเนาะ
เนี่ยน้องเรียนกินได้กรอบ ยายยาย
แกงเปรอะเห็ด
กรอบ กรอบจนกินไม่ได้
อืมสดน้ำไม่ค่อยเท่าไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แกงน้ำข้น
ฮ่า
ดอกแคก็มากมากไม่รู้แห่งที่ทำไมแหละ
อืม เห็ดเพาะเต็มเลย
อืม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 
พอเขาตกถึงทองเลยทองเมียกัน เก็บทอง
มันไม่กินหรอกเห็ดเผาะยักษ์ เห็ดเผาะยักษ์มันมาแซ่บ
ยายเอาเองเฮ็ดเพาะยักษ์ ชอบ
เริ่ม ข้าวต้มเห็ด
เอาพริกนี้เหรอแมวคืนเนาะ
<laughs> แม่กินอะไรอ่ะ
เนื้อปลา
ไม่นะ
ไปแกง
แกงก็อะไร
ดอกแคก็ดกดีแต่นี่นะ
ออกจนกินไม่ทัน
ทำเมนูจนแมรี่ไม่รู้จะทำเมนูอะไรแหละแต่ตอนนี้ดอกแค ต้มแกงส้มต้มแกงส้มอยู่ แต่ใจก็อยากลอง
ลองพัดดูไม่ได้พัดเลย
ทอดกรอบได้อะไรได้ทอด
ทอดกบยังยังไม่จักที
อ๋อ ชุบแป้งทอดกรอบ
เออ
ที่แรกว่านี่ว่าจะเก็บทอดกรอบแล้วนะเด็ก
พัด
ได้เฮ็ดก่อน
พัดโอเค
อืม
พัดดอกแค่เขาว่าดอยยังไม่ลองไม่ทำยังไม่พัดกินสักที
อืมเอาดอกแครไปต้มจืดด้วยนะยาย <laughs>
แกงจืดขึ้นมาละใช่ไหม
เดี๋ยวจืดดอกแค
อืม
ตรงมาคือได้อยู่นะ
นี่หนูคิดทางฉัน พัดพักบุ้งดอกแค
หนูก็ควรจะต่างสรรค์ทำด้วยหรอก
ทำไม่ติด
คิดจะเมนูจะไม่ทำไว้
หนูก็วางต่างสรรค์หืมเดี๋ยวจะตำจะตุ่มมัดปี
อืม
มีฝีมือจะเขไปตำตุ่มแจกหมูกันกิน
น้ำส้มทอดน้ำส้ม
บอกให้มาแกงทำเมนูแกงนี่
ทอด
ให้แม่สอน
ทอดไข่ทอดหมูเป็น ทอดหมู
อย่า
ทอดหมูเคยทอดแล้ว
ใครถอดหมูก็โดดหนี
ไม่หมูเคยทอดแล้ว แม่ก็พ่อให้ทอด
ถอดปุ๊บก็กระโดดหนีย่องย่องย่อง
ตามาโดนตาฝน
ไปใครก็กระโดดหนีกระทะ
อืมใช่ เด็ก
ใครกินแหละ
ตามาโดนตาบนถอดถอดหมูทีละตอนก็บอกตาหนูลองดูเผื่อมันกระเด็นตาตาทีเดียวจับขยำขยำใส่ตา
อืม ขยำเลย
ที่จะไปกลัวไอ้เขนน่ะมันกระดิ่น
หัวแม่ไปตามตามาถอดหน่อย
แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันจ้า
แต่เฮ็ดล่างต้นๆแล้วมาต้มมันก็อร่อยนะ
มันจืดอะ แม่ไม่ได้ทำมันมันเผ็ด
เออได้ความสดของเห็ดอยู่ เพราะว่าลวกมันก็เชิงจืดๆหน่อย
พอมันต้ม ทำต้มก็มันนึ่งแหละน้ำเฮ็ดมันก็ออกแล้ว
ใครไปหามา เผ็ด
เอาไข่ไหมล่ะ
มาจากนี้
มึงรู้บ้านไงไม่รู้ว่าใครไปหามา
อ๋อแม่แม่ดีหนูไปตั้งแต่เช้า
อือหือ
ถ้าเขาไปไหนนี้หนูไปหนูก็เลยจะอยู่คนเดียวแหละหนูนี่
อยู่บ้านคนเดียว
นี่ก็อยู่คนเดียวเอง
อืม
อยากตื่นด้วย
พ่อก็ไปหานี่ไง
พ่อไปหาปลาก่อน
โอ้ไปแต่เช้าเลยนี่
เจ็ดโมง
โอ้สายแล้วทางนั้น
แม่
ก็นอนรอ
แม่ไปพ่อก็ไปหนูนอนอยู่คนเดียว นอนไป นอนไปดูหมาไป นอนไปอีกก็มองแมวไป
ก็อยู่กับหมากับแมวน่ะดีแล้ว
พอจะลงไปหาแมวแมวก็ก็วิ่งหนี
แมวมันเบื่อน้องเกม
ไงแมวน้อยมันชอบวิ่งหนี
อืม
แต่แมวใหญ่มันก็ นั่งเฉย พอจะอุ้มมันก็ชอบกระโดดหนี
เดี๋ยวมันเบื่อน้องเกม
อืม อืม
กาบ
นี่นะตัวเนี้ยหลอกออกเนื้อง่ายดิ เนื้อแม่ อุ้ย
มันมากรอบตอนที่ว่าปรุงออกจากกระทะเพราะความร้อนยังอยู่เนาะ เนื้อเลยกรอบเลย
เหมือนเมื่อวาน
<laughs> เมื่อวานยังกรอบแต่หนูไม่ได้กินกรอบ หนูกินแต่ไข่มัน
อืม
ไม่ยอมจงแม่ใหญ่สักตัวเว้ย
ต้มเห็ดอร่อยอืม
เมื่อวานกินเมนูอะไรบ้าง
แซ่บ
ก็ฟ้าก็อะไรอ่ะ
อ๋อ
ผัดคะน้า
พัด คะน้า แต่แรกอาจจะพัดถั่วพอพัดถั่วไปเป็นผักกะหล่ำผักกะหล่ำไม่เอาพัดคะน้า
อืม
ผัดถั่วผัดจนบ่อยจะมาผัดอะไรถั่ว
<laughs>
ต้นขาไปทำต้นขาใหญ่
เหมือนนกอะ
ทำไมมันสูง ใช่
ใครจะมาขโมยปลานะครับ
อันนี้กูก็จะไข่ คงจะมีอาการเจ็บ มันเป็นแผลน่ะมันเป็นตามันปะ
โอ้ โอ้
อืม
อืม อันกรอบๆไปโดนร้อนหน่อย เจ็บจี๊ด
หัวสีอะไรอยู่น่ะ
ว่า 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 ถูกละ
เฮ็ดพึ่งหวานก็ตักยากยากเนาะ ไม่ยอมอยากให้กินเลยตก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 เลย
ถามว่าคิดอะไร
ทำตัวมีไข่เนาะ
อ่ะมีไข่ตรงไหน มันไม่ม
เทหมดเลยีจ้า
อันนี้สักตัว
นี่ หมดหม้อเลยจ้านี่บัดนี้ แกงเห็ด แซ่บๆ
อืม กรอบ
อืม กรอบนอกนุ่มในไหม
กรอบมากเลย
อืม มันมีนุ่มในใช่ไหม
อืม บ้าลอง กรอบนอกนุ่มใน จริงหรือเปล่ามาดูกัน อืม กรอบข้างนอกกรอบกรอบข้างใน
ยายก็เหลือแต่ใบมะกรูด
นุ่มอืม
มีไข่ไหมล่ะ
ไม่มี หนูรู้นะยายคิดอะไร
มีแต่ปลาตัวผู้
ห้องสาตะคู
อืม
หันซ้ายหันขวา
มันไม่มี ก็หาว่าหนูมีพิรุธอีก
อืม คันเนาะแบบ
ว่ามันจะกระโดดออกมาจากชามนะเฮ้ย
มันไม่มีมัน
อืม ต้มเผ็ดก็แซ่บดีจ้ะ
อืมได้กินแล้วไม่ใช่นี่ว่า
กินอะไรเพราะว่าไม่ได้กิน
ไข่
มันกินแต่ผัดอ่ะกินแต่หมู มันไม่มีมัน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  มันรุด หามันรู้
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็พามากินข้าวก็ต้มไอ้
อืม ไข่ปู
แกงเปอะแกงเปอะเฮ็ดนะจ๊ะแล้วก็ปลาทอดเหมือนเดิมผักต้มน้ำพริกนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ
ยาย
เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ และ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
สวัสดีจ้า